โอเคนะครับ สีเขียว สีเขียวอยู่ไหน สีเขียวอยู่ไหน โอเค เลขในใจทีมกรรมการนะครับ ก็คือหมายเลขอะไร ที่น้องเขาต้องพูดมาก่อน เอา พูดมา พูดมา เอา 1 ถึง 200 แล้วจะบอกไหม 200 200 มากเกินไป สีฟ้า สีเขียว สีเหลือง สีเหลือง สีเหลืองใช่ไหม สีเหลือง สีเหลือง 150 น้อยเกินไป ต่อไปนะครับ ตรงนี้ก็คือ 200 มากเกินไปนะ 150 ลงมา น้อยเกินไป ไม่ต้องพูดแล้วนะครับ เอาที่เหลือไม่ต้องพูดแล้ว 190 มากเกินไป ต่อไปสีนี้ สีนี้ 180 ยังไม่ใช่นะครับ ยังไม่ใช่นะ ยังไม่ใช่ เอา สีต่อไป สีต่อไป 189 ก็เฉลย ไม่ถูกนะครับ มา มาตรงนี้ มาตรงนี้มา 189 179 ถูกไหม ไม่ถูกครับ ต่อไป ต่อไปครับ มา 150 150 50 50 อาจารย์บอกว่าน้อยเกินไปใช่ไหม ไม่ถูกนะ โอเค เดี๋ยวต่อไป เดี๋ยวต่อไปครับ 170 มากเกินไป น้อยลงนะครับ 150 ถึง 170 เหลือเท่านี้ 169 ยังมากเกินไปอยู่ครับ มา 165 ยังไม่ถูกนะครับ 161 ยังมากเกินไปอยู่ อ้าว รอบนี้ รอบนี้นะครับ 150 ถึง 160 นะ อยู่ใน 150 ถึง 160 เอา 168 มาจากไหน เอา ไม่ถูก เมื่อกี้บอกว่า 160 มากเกินไป 155 ยังไม่ใช่นะ ยังไม่ใช่นะครับ 159 ยังไม่ใช่ครับ ยังไม่ใช่ อ้าว 150 156 ใช่หรือไม่ใช่กรรมการ ยังไม่ใช่ 156 ยังไม่ใช่ 153 ก็ยังไม่ใช่นะครับ อ้าว 154 ไม่ใช่แล้วเหรอ 151 ใช่ไหม ไม่ใช่ อ้าว 151 ใช่ไหม ถูกต้อง มา ก็ต้องโดนสิครับ มา ต่อไป ต่อไป โอเคนะครับ เดี๋ยวมีรางวัลให้ รางวัลให้ รางวัลให้ทีหลังนะ
มีรางวัลให้รอบละ 500 เลย
คะแนน
เล่นเป็น 10 รอบอะ
เราเอาไม่เยอะนะครับ เราจะเล่นไม่เยอะนะ 1 ต่อ 1 แล้วนะครับ เตรียมตัว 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 หนึ่ง ส โอ้ย โอ้ย สีน้ำเงินเก่งนะครับ สีน้ำเงินเก่งนะ เตรียมตัว หนึ่ง สอง โอ้ย โอ้ย เท่านี้ รับได้นะ เตรียมตัว หนึ่ง สอง โอ้ย ไปเลยครับ ไปเลย ไปเลย ไม่ต่อเลย หนึ่ง สอง โอ้ย เอ้า ไม่ยอมครับ สีไหนไม่ยอมกัน เอา เตรียมตัว เตรียมตัว หนึ่ง สอง โอ้โห 2 ต่อ 1 รอบสุดท้าย รอบสุดท้าย ถ้าทีมนี้ชนะก็คือชนะเลย อ่ะ รอบนี้น้องๆ ขอมา ขอเป็นลูกเล็กได้ไหม ลูก้า ลูก้า ไปยกน้ำมาหน่อย เตรียมตัว หนึ่ง สอง สาม โอ้โห เท่าไหร่ เท่าไหร่ สอง สองเท่า เอ้า ลูกเล็ก ลูกเล็ก รอบสุดท้ายนะครับ รอบสุดท้ายของทีมสองทีมนี้ หนึ่ง สอง สาม ลูก้า เข้าห้องอาจารย์เลย เข้าห้องอาจารย์ เอา หนึ่ง สอง เตรียมตัว หนึ่ง สอง ต่อ ต่อ หนึ่ง สอง เดี๋ยว หนึ่ง สอง เตรียมตัว หนึ่ง เอาไวขึ้น แรงขึ้น หนึ่ง สอง เอา ไปได้ยัง ไปได้ยัง สีที่ชนะก็คือสีฟ้า สีเหลือง สีเหลืองมา สีเหลือง ทีมสุดท้าย